สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมโนโมกันเหมือนเดิม
โหฝรั่งมีตังค์อ่ะ
วันนี้ผมมาทำคลิป
เออเหมิมเลยอ่ะนะ
ในเกมเป็นครั้งแรกเลยเออ
ทำไวน์ไว้อ่ะ
เดี๋ยว
ยี่สิบสามสิบขวดเขาก็บินไปบ้านเขา
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เน็ตผมดีครับ
เอาตามแดกเนี่ย
คุณผู้ชมแต่ทำไมมันไม่ได้เยอะ
ไวน์มันต้องรักทั้งปีแล้ว
เออ
กลับมามันนอนกินมันไม่ได้ดูไว้ให้ผัว
คุณผู้ชมครับ
น่าเครียด
ง่ายๆเลยแค่โหลดแอปเอ
เครียดไม่เครียดอะมันงัดบ้านแล้วมาบอกว่าโจรเข้า
แอปที่ผมโหลดอะ แอปที่ผมโหลดเข้าใจ
เออ
ทีวี
ไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมทำไมผมเข้าไม่ได้
มอเตอร์ไซค์ตู้เย็นของขายเรียบละเครียดนะ
เขาเลิกเลยไง
เพราะไอ้ตอนแรกเขาก็ยังไม่เลิกเขาก็เขาก็จะลึกๆอ่ะก็โจรป่าแล้วก็เข้างัดขาย
เอามา
อ้าว
ธนาคารบอกมีอะไรประมาณนี้
ออกเกมเฉย
ก็ฝังลึกนะ
เฮ้ย
แล้วไอ้ที่เลิกนี่คือ
เฮ้เข้าเกมเข้าสิ
ลูก ไปบวชชี ไปบวชชีหรือไปเลิกอะไรอะไรสักอย่างนะ
โอเคเข้าแล้ว เข้าแล้วคุณผู้ชม
ผู้หญิงเหรอ
เออ แล้ว
ที่รักนี่ผู้หญิงเหรอ
ก็อยู่กับผมเองนะโม
ที่รักขโมยผู้หญิง
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเห็นรัก
กันเหมือนเดิมครับผมวันนี้ผมจะทำคลิป
อ๋อ มามา
อะไรไม่รู้
แนวตั้ง
เอามาพอดมา
เออก็เลยรู้จักมือใครดมไม่ได้
หนูกินไปแล้วไง
มานี่นี่
คือลูกก็มีติดยาอยู่
เอามานี่มานี่มาข้างนี้มาเดี๋ยวปู่ก็ดีใจ
อ่ะมีเกมโหมดเทียนทีบเริ่มเกม
ข้าวอยู่
ใช่เหรอ
เริ่มเกมมามีอะไร มีตัวตื่น มีตัวตื่นละ
เออถ้าไม่ได้อย่างใจเขาเขาเขาก็
เกมโหมดเทียนทีบ
เออใครจะเอาอยู่ใช่ไหม
เริ่มเกมมาจะเป็นแบบอะไรอ่ะ
ใช่เพราะว่าไอ้นี่ไงเหมือนประมาณว่า
เป็น อะไรอ่ะ
มันมันขี้เหนียวก็ขโมยไปขายหมดประมาณเนี้ยเพราะเขาเหมือนอย่างเงี้ยขี้
มันจะเป็นยังไงคุณผู้ชม ใช้ผมด้วย
อืม
เหนียวแหละเพราะเงินเขาก็ไม่ได้ให้เมียเขาใช้เหมือนกัน
ว้าว
อืม
เออแต่ว่าซื้อของเขาแบบเนี้ยเขาจ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนั่นอ่ะ
ฮัลโหล รถ
ก็เหมือนประมาณว่า
อะไรนั่นอ่ะ
ขายแม่งให้หมดขี้เหนียวนะ
ไหน รถ
What the freak?
รถครับ
รถ
What the freak?
แล้วหนูเอาไปไว้ไหน
เขาก็เลิกเขาก็
อ่ะอ่ะ โอ้
มันเอาลูกมาให้เลี้ยงมันเหมือนไปตรวจลูกไปเข็นถุงอะไรนี่แหละ
โอ้ ย
เอาลูกมาให้เลี้ยงสองคนเขา
อะ เออเออ
หรือจะต้องไปเฝ้าหลานอีกบ้านไม่รู้คือทิ้งเขาให้เขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาบอกว่าถ้าเธอไป
เออ ไม่เป็นครับคุณผู้ชม
เราก็เลิกกันเออไอเมียมันก็ไปเธอเขาเอาพอ
เนี่ย
เมียก็ไปเขาก็เรียกรถตู้มาเลยขนของออกกลับมาอยู่บ้านคุณนิกกี้แหละเพราะว่าจองที่ตอนนั้นเขาไม่ยังไม่รู้จักคุณนิกกี้เราเห็นเขาเข้าไปจองในเน็ตอะไรเขา
เริ่มใหม่ ได้เวลาที่ผมต้องเอาเทียทีแล้ว ทีได้เลย
เขาก็ยังไม่
อ้า
แล้วพอดีพอดีมันมี
ดู
มันมีแขกออกอีหลังนั้นในห้องนั้นแหละเขาบอกห้องน้ำห้องน้ำสกปรกมากเลยแต่เขาก็ไป
ดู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  ทำไมผมเนี่ย
ได้ไหม
ถูไปขัด
คุณผู้ชม
ได้ไหม
ไปทำของเขาอะนะ
ดู
เมื่อ
เร็วนะ
เย่
ก็น้ำอยู่นู่นน่ะลูก
ผมก็ต้องเดินเกมใหม่
ไปไปทำเอง ว่าห้องน้ำสกปรกก็ไปทำเอง
มา
แกก็ขัดเพราะมันเหลืองใช้มันสกปรกไงแกก็ไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่นมันีมีฝรั่งอยู่ก่อนที่จะออกไปอ่ะมันโดนจับมั้งโดนจับยาหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละพอมันออกไปแกก็เข้าอยู่แถวนี้บ้านที่เราอยู่แหละ
ต้องเลย เทียนที เทียนท เทียนที ลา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  ไหนอะเทียนที
เออแล้วไอ้ห้องที่ที่เรานอนที่มุมเนี้ย
เนี่ย
อีกก่อนเนี้ยเขาก็แบ่งเป็นเช่าสองสองสองฝ่ายพร้อมเข้า
อืม
เทียนทีไว้ตรงที่
ประตูหลังได้ไหม ตอนหลังแกคงรำคาญแกแกก็เอาไว้หมดของแกคนเดียวเลย
คริสตัล อืมเดี๋ยวไอ้กู
ไม่
น้ำอยู่นู่นหลังแม่นี้
แล้วตอนนี้ รู้สึกจะน้องเมียนั่นอีกนะน้องเมียเจ้าของบ้าน
ลาลาลา
อยู่ห้องน้
ระเบิดระเบิดแถวน้ำดีให้เป็นขี้แตก
ไม่กล้ามาดูแก้มเดี๋ยวแม่ไป
ให้เป็นขี้ระเบิดให้เป็นขี้ ระเบิดให้เป็นขี้ให้เป็นขี้เหลวให้เป็นขี้
คืนก็ไปตั้งในป่า
ำเขาบอกว่าไอ้คน
มันจะระเบิด
ฉันคุยกับเขา
ออกไม่ได้
แล้วว่า ลูกมันมีก็ให้มันเลี้ยงของมันเองถ้าเราไปเลี้ยงไปดูมันจะเหมือนต้องให้ไปดูไปเลี้ยงให้อะไรเงี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะโตเราก็มีชีวิตของเราใช่ไหม
นะ เราจะระเบิดให้เป็นขี้เหลว ให้เป็นขี้อ้วน
เออ
เออ
อ่ะ
ก็ไปเลี้ยงให้มันทำไมมันมีมันก็ต้องเลี้ยงของมันเอง
กดผิด
แล้วมันจะไปไหนมาไหนแล้วเด็กอ่ะเขาไม่รู้อยู่มันต้องอยู่ด้วยกันทั้งวันอย่างเงี้ย แล้วก็คนใช้คนใช้ก็แล้วก็ไม่ได้มีชีวิตของตัวเองเลี้ยงลูก
แฟนครับ ไปขี้
ใช่
เออ
โอ้ย
แต่
มานี่
มาอีกแล้วโอ้ยต้องเลือกอะไรนั่นน่ะ
แต่นี่เออไอ้นี่เขาบอก
โอ้ยได้ทำ อ้าว
เอาข้าว
ร้านตัวตุนว้า
เมื่อคืนก็ไอขี้แตกเลยนะกินไป
We were back
หะเลือดเลยเดี๋ยวกินยาเสมหะ
ready down. เอาอย่างไร
เมื่อคืนไอไอไอแล้วก็ไอ้นี่เลย ลุกลุกมาบ้วนบ้วนใส่กระดาษเช็ดชู่เช็ดชู่เช็ดชู่ปั้นปั้นปั้นนอนอยู่อ่ะ
เมื่อไหร่กากบาทจะมาคุณผู้ชม
จะจะใช้แบบนั้นโควิดถึงไม่ได้กิน
อย่าลืมกดไลค์ให้ผม
เอาบ้วนน้ำลายน้ำลายออกอ่ะคนเราไอไออยู่อ่ะหาย ถ้าเราไปกลืนเสลดลงไปอ่ะมันจะยิ่งไอแต่นี้
โอ้ย ใครเขาจะกลืน
ไม่กลืน
ไม่ เออใครไม่มีใครเขากลืนหรอกเสมหะอ่ะโอ้ย
เออ นี่จะจะคายออกคายออกคายออกนะแล้วมันก็จะหายไอ
เออ
ยี่แต่
ให้เขาอยู่ในมุ้งในในก็ต้องลุกมาก็
ยี่แต่ โอ้ยจะ
ไม่
ขากออก
รู้
นี่จะเอาไอ้นี่เอากระดาษเช็ดชู่จะไม่ขาดหรอก
โอ้ ยจะได้
กระดาษเช็ดชู่แล้วบ้วนใส่บ้วนใส่บ้วนใส่
ไม่ใช่ บางทีบางบ้านเขาไม่มีอ่ะ
โอ้ย
เออใช่
ยังไงเขาก็ต้องลุกอยู่แล้ว
เออ พอยัง
จะเข้าเกมยังไง
พอเอาน้ำเย็นใส่เดี๋ยวมันก็โอเคแล้ว
ว่างเทียทีได้เวลาสนุก
แค่นี้พอ
สนุกสนุก
ไม่ใช่พอกินไหม
สนุกนะ
เขาคนเดียวก็หมดแล้วอันนั้น
อุ้ยแต่
เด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 
แสดงว่าอร่อยเนาะ
เออเขาเขาชอบกิน
อันนี้ก็ชอบกิน
แล้วก็
เอามาเสร็จแล้ว
กิ้งไปกิ้งมากินเลย
นะ เอามาลวกให้หมดเลย นะ
เออเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวมันจะเน่าเสีย
เออ เดี๋ยวกินมื้อวัน
อืม
ไม่ทำอะไรบ่อยๆ
โอเคก็ที่ชอบ ว้าวว้าวลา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 
เดียว เอาลวกแล้วเหลือนิดเดียวดีกว่า
ลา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  โอ้โหโอ้โห
น่ะเอาเอาไอ้น้ำอย่าเพิ่งปิดนะให้มันชะลอความร้อนก่อน
ตาย หมด ไอ้เรือเลย ไอ้เรือเรากลายไปดูใจยา
นี่เขากระเทียมไง
เออ
ไม่พอ กระเทียมแค่นี้อ่ะไม่สารในหรอกไอ้นี่มันต้องใส่กระเทียม เยอะ คิดว่าอร่อย
มีเคล็ดลับอะไรก็บอกมาให้หมดอย่ามาอุบอิบมาเม้ม
เออไม่ได้หรอกมันตามหลังเขาขายถูก
นี่ขอขังในแล้วกัน ขอให้ไปสวัสดีๆนะ
แล้วคนอื่นเป็นแสนเนี่ย
เออ
แล้วให้เป็นล้านให้เป็นล้านโอ้โห
นี่สามสิบล้าน
ไปเลย
เออรู้ว่าของดี
อย่าอย่า
สี่
เออ
หกสี่สามสอง
มาทั่ว ทั่วทั่ว
สามสองล้านกี่ใบ หกหก
น่าจะไม่
เนี่ย
สี่ยี่สิบสี่อะ
เหลือ
เนี่ยรู้ไหมว่าไอ้
ยี่สิบสี่ล้านนะ
ไอ้คนนั้นน่ะมันตามล่าไอ้ทะเบียนรถมันมา ไอ้มีอยู่เจ้าหนึ่งมันบอกตามมาสิบสามปี
ตายหมด
เออ
แล้วงวดก่อนเนี่ย
ยังเหลืออีกตัวนึงเหรอ
มันโดน
อมยังเหลือเยอะ
มันโดนรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
เออ
มันซื้องวดงวดหนึ่งอ่ะ
ยังเหลือเยอะเหรอ เยอะเหรอเยอะเหรอเยอะเหรออย่ามาห้ามกับ
เป็นสิบสิบใบอ่ะซื้อเป็นสิบสิบกว่า
อ่า ไม่เคยไม่เคย
เออและไอ้นี่แล้วอีกเจ้าหนึ่ง มันซื้อหวยไอ้ไอ้ตลาดไอ้ในอะไรว่าที่มันขาย ขายยี่สิบสามสิบใบเลขเดียวกันรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
มันถูกเจ็ดสิบเอ็ดล้านอ่ะ
เห็นไหม
เห็นคุณผู้ชม
อ๋อเขาล่ารางวัลที่ของเขานะ
ตูม
จังหวัด จังหวัดอะไร
ตายยังโหจัง
เออ
ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
คนอีสานน่ะ
อ้
เขาเรียกความเชื่อมั่น
เออ
ความเชื่อมั่นคน คนแรก
า
เราคิดว่าเขาจะมาเลยให้เลยไม่ใช่มันต้องใช้เวลา
แล้วมันเป็นลูกน้องในในไอ้ที่อู่ซ่อมรถอ่ะ
เอา
เหรอ
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ย
ไม่ที่ที่ถอยรถมารถปิกอัพนั่นน่ะ
ว
ปีหนึ่งอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะพอเราไม่ไม่ตามแล้วอ่ะสามตัวตรงเลยออกไอ้ ตอนปีใหม่อ่ะเอออยู่นั่นน่ะปีหนึ่งอ่ะถ้าเราตามมันก็ได้อ่ะแล้วใครไปตามมันก็ดี
เพราะนั้นเขาตามห้าแปดเก้าเนี่ยตลอดยี่สิบสามสิบห้าสิบแล้วก็
เออ เออเอออันนี้
อ้าว
หวย
คุณผู้ชมคุณผู้ชมใหญ่
มันไป หวยตะเคียนอะตะเคียนเอ
ลืมกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจใ
หวยต้นปีอะ
เออ
ก่อนปีใหม่อะมันจะออก
ห้ผมด้วย
เออ
นะครับผม
เออนี่เล่น
อ่า
สิบใบสิบใบมาสองงวด
พอดีว่าผมไม่สบายอะครับ
แล้วเขาตามมาสิบสองปี
รถไถเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วนั่น ดึงดึงใส่อะไรดึงใส่อะไรนะเอาไปเรื่อยเออ คือไม่ถ้าเราเชื่อมั่นไม่ทิ้งอ่ะได้แล้ว เอาตะแกรงดีหน่อย
อ่า โอเค โอเคคุณผู้ชมผมเข้าไปแล้ว
เอาตะแกรงกรองให้น้ำมันออก
อ้าวดูเรื่องเกมใหม่อีก
รถหวอมา
รถบอกมาทุกคนลบ
ถูก รถดับเพลิง
ลบเลย ลบเลย หลับยัง
หนีไม่อยู่ตรงนี้หรออยู่ตรงนี้หรอดูความดีเยอะ
ออฟหลับยัง
อยากได้เยอะๆได้ไหมโอเคไหม จะได้เยอะๆเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อหลังเป็นสอง
มาตรงนี้กันไม่นะ ไม่
พอพอมันเริ่มเรียนรู้ละลายพฤติกรรมก็เริ่มอ่อนลงอ่อนลง
โอเค
ลงดียัง
ก็อย่างนี้แหละมันต้องเปลี่ยนแบบ
โอเค
เออ
มันไปอยู่จุดไหนมันก็เปลี่ยน
เออก็นี่ยิ่งใหญ่มันก็เปิดโป่งยิ่งเยอะ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดี อย่างนั้นต่อไปก็เลยครับโอน
กลัวฝุ่น ไม่มีคนเกรงเออ
ต่อไปก็ปุ้ม ม ไม่เหลือไม่ต้องเหลือโอ้ย ไอ้ตัวดิ
นะเดี๋ยว ถ้าเกิดมาอีกนะเกิดไม่เว้นปีเอยเว้นปีมานะ
โอ้ย เหนื่อย
ดูเหอะพฤติกรรมอย่างเนี้ยแบบเนี้ยจะไม่มี
โอ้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  เยอะเยอะเยอะๆทีทีเยอะเยอะ
ตอนนี้คนเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงตดตูดนะ
โมโหคูณอ่ะ
ไป เออละละ ละละละ ไปดูลูก
เขาบอกแล้วจะทำอะไรไว้มันจะมาเราเราทำบุญทำอะไรมาแค่ไหนอ่ะมันจะมาในรูปลูกหลานเรานี่แหละ
ตูม
ใช่
เออ
แล้วชาติปางก่อนเราทำอะไรก็มา
เออเราเราทำมาอย่างนี้เขาก็มามาในลูกเพราะว่าเราใจเราจะไม่พุ่งอย่างนี้ยิ่งยิ่งเราทำไว้มากเขาก็จะยิ่งทำร้ายจิตใจเรามาก
เออ พอไปสบายแล้วแหละ เออ
อืม
เออ เขาจะมาในรูปลูกหลาน
นิ้ว
ตอนพอเราฟังเรื่องเวรกรรมเออมันก็จริงอะนะ
อืม
งงนะก็เลยเป็นอันว่ามึงทำอะไรก็เรื่องของมึงกูเฉยๆกูจะได้ไม่เครียด
อืม
<laughs> ประมาณนั้น
โอเคคุณผู้ชมไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วไป
<coughs> เรา เราฉลาดรับกรรม
เราจะได้ปล่อยวาง
อยู่แล้วไปอยู่แล้ว
ใช่ใช่พอเรารู้ว่าอ๋อแสดงว่าเราทำแล้วมาอย่างนี้
ไปอยู่ในโลกนี้ดิ ไปดีกว่า
ต้องรับสิ
ใช่ต้องรับ
ไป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 
เราต้องรับให้ได้
ตัวเขาเองเขายังพูดเลยนะว่าบอกหนูพี่ไม่รู้ว่าเวลาหนูออกไปร้องไห้วิ่งรถไปชั่วโมงสองชั่วโมงไม่เถียงหรอกถ้าเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ไป คุณผู้ชมครับ อย่าลืมคอมเมนต์หาผมด้วย
มาเจอปัญหา
เพราะว่าคลิปแมวตั้งจะไม่มีใครคอมเมนต์หาผม
นั่งจอด จอดที่คลองสิบสองคนเดียวแล้วเพิ่งจะขับรถเพิ่งจะเริ่มไม่กี่วัน
โอเค
มันมีรถสิบล้อพ่วงมันวิ่งแบบ
โอเคไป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 
บรรทุกสินค้าคืนอ่ะมันมีลูกสองคน
ถ้าเสร็จแล้วผมจะดูคลิปตัวเองอ่า
คนโตกอดหน้าอกยังไม่โตหรอก
นี่มันอะไรอ่ะ
ไอ้คนเล็กเมียมันก็เอา
คลิปอะไรคุณผู้ชม
ไปเข้าห้องน้ำคลองสิบสองอ่ะ แล้วก็อาบน้ำสบู่ก้อนนะแม่
ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้ว
หนูมองหนูนั่งร้องไห้อยู่มัน
เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ว้า
ลำรถกลับบ้านเลยลูกสี่ลูก เออ แล้วก็บอก เขาก็พูดกับตัวเองว่าทำไมชีวิตกูต้องเป็นแบบนี้เออ
อ้าว อ้าว คุณผู้ชมผมขอจบคลิปแค่นี้ได้ไหมอ่ะ
ก็บอกหนูว่าสร้างบุญสร้างกรรมอะไรมาไม่รู้นะ
อย่าลืมคอมเมนต์หาผมด้วย
ใช่แล้วมันก็เกิดทั้งนั้น
อืม ไม่รู้
เออ
มีดอกไม
เขาก็ แขนว่าเขาบอกลูกเรา
้เต็มเลย
ทำไม
เยอะ
หล่นไหมจะหล่น
นะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ใจก็
ผู้ชายชุดเกาะเบเทอร์ไร
พ่อหมายถึงว่าเขาเล็ก ขนาดว่าถ้าพ่อเล็กเขาว่าหนูก็ว่าเขาไม่เคย
สอนคนที่ จะมาฆ่าเราอ้า
เขาไม่พูดไงเขาให้เกียรติไงเข้าใจป่ะเออ แล้วไปขอเขาเยอะอะอย่างพ่อเขาจะให้มามันก็ไม่แตกต่างกันไงเออไปเรียกร้องเขาเยอะอะ
อืม
คนจะแบบ
มันคือเกินเกินงามแล้วอะ
ไม่ใช่แน่ เฮ้ย
เป็นงี้ตลอดชีวิตมันเป็นไปไม่ได้
เจอคุณผู้ชมบ๊ายบาย
แล้วมันเรามานั่งนึกย้อนกลับว่า
ผมจบแค่นี้ก่อน
อ๋อถ้าพ่อแม่เขาจะรู้ว่าเรา
โอ้ย